หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารัก
สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้านะคะ
มากเท่า
ในเช้านี้เป็นวันที่
ไร
4 ในการก่อสร้างพระนิเวศของพระเจ้าที่คริสตจักรภูเขาศิโยนนะคะ บ้านรักไทยเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรในการก่อสร้างในครั้งนี้ที่จะสำเร็จโดยพระเมตตาพระคุณของพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องทุกท่านค่ะ
แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม
เจ้านะคะ ตอนนี้เหล็กก็ได้มาส่ง
สัญญาผ่านเพ่ลงนี้
ที โบสถ์ ภูเขาศิโยนแล้วนะคะ
ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น
อุปกรณ์วัสดุก่อสร้างนะคะที่ บ้านรักไทยค่ะ
อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระอง
เครื่องตัดเหล็กนี่ก็ของอาจารย์เคนนะคะ
ค์ ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง
ศิษยาภิบาลที่คริสตจักรคานาอันนะคะคริสตจักรแม่ของเรา
แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตที่มีมีค่าเพื่อพระองค์
อันนี้แผนกเสบียงอีกแล้ว โอ้มีอะไรมั่งน่ะข้างในอ่ะ
บอกพระองค์ได้ไหม
โอ้
สัญญาผ่านเพลงนี้
กาแฟ โอ้
ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น
ไงคะ โอ้ ไหนคะโอ้เยอะแยะเลยค่ะ
อยู่เพื่อรับใช้
โอ้นี่ค่ะมีเป็นลังเลย
และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี
ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดีเลย
เพื่อพระ องค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้
วันนี้ก็จะสานเหล็กเป็นโครงสร้าง
ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น
ของโบสถ์ภูเขาศิโยนนะคะ
อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มี
ต่อไปก็จะ ยึดคอเสา
เพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม
โครงสร้าง ของคริสตจักรนะคะ ที่จะแน่นหนาขึ้น เชื่อมเหล็ก กับโครงสร้าง ที่จะเตรียมทำ
อยู่เพื่อรับใช้
โครงสร้างหลังคานะคะ
และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มี
ไม้สอยมะยงชิดก็เป็นประโยชน์นะคะในการสร้าง
เพื่อพระ องค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ
วันนั้นก็พี่แมวกับท่านผู้หมวดนะคะก็ได้ปรับ
ว่ารักพระ
ดิน
องค์
บริเวณที่ ตัวอาคารที่จะสร้างก่อสร้าง พระวิหารของพระเจ้านะคะ ด้านใน ปรับพื้นที่ดินให้ เสมอกัน
หากเรารักใครสักคน ที่พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารัก
มา เอาเหล็กขึ้นรัดคอเสาค่ะ
มากเท่า ไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป
ยกเหล็ก <laughs>
ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง
เท่ากันเลย
บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญ ผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้พูดแทนหัวใจ ว่ารักพระองค์ หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มีจะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม
ตีผังห้องน้ำค่ะกับห้องครัวค่ะ
สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวา ยทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์
เมนูอะไรคะแม่ครัว
ก๋วยจั๊บจ้า
ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยนะค
อร่อย
พระอง
ะจาก
ค์ได้
คริสตจักรภูเขาศิโยนนะค
ไหม
ใช
ะ
สัญ่ญาผ่านเพลงนี้
นี่แม่ครัวมาทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วย
จ้า
ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อ
ช่วยกันทำกับข้าวนะคะพี่แมว
ทำไว้ก็
พระองค์เท่านั้น
แม่สี
จ้า
อยู่เพื่อรับใช้
จะโรยใส่อย่างนี้มัน
และจะทำสุดหั
ติดกัน
วใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์บอกพระองค์ได้ไหม
น้องเคนรับพระพรเสิร์ฟน้ำลูก
อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้เพื่อแทน
ยากผักชีไม่เป็นไรเด้อเคี้ยวไปเลยอร่อย
จ้าเป็นสมุนไพรค่ะ
ว่ารักพระองค์
เราลืมงอกเหรอคะ ใส่เลยค่ะเยอะแยะค่ะ มานุ้ย มานั่ง
ค่ะขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ
หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวล ที่มีจะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์บอกพระองค์ได้ไหม อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้พูดแทนหัวใจ ว่ารักพระองค์ หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น
ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ในการก่อสร้างพระนิเวศของพระเจ้าที่คริสต้จักรภูเขาศิโยนที่บ้านรักไทยเนินมะปรางนะคะ
อยู่เพื่อรับใช และจะทำสุดหัวใจ
ค่ะ
มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระ
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับ พี่น้องในการก่อสร้างในวันนี้
องค์
รัดคอเสาแล้ว ใช้เหล็กในการสาน
หากจะเทียบรักของพระ
โครงสร้างให้แน่นหนาขึ้นนะคะ
องค์
ขอบพระคุณพระเจ้า
ที่พร้อมให้เราทุ
ค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพร
กอย่าง
พี่น้องทุกท่านนะคะที่มีใจ
แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย
ในการที่จะ ได้ร่วมกันทำ
ต่อจากนี้เวลาที
พระวิหารในครั้งนี้สำเร็จโดยพระเมต่ตาพระคุณของพระเจ้านะคะ
มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์
ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนาม